หนี้สาธารณะของสหรัฐพุ่งสูงส่อวิกฤตหนัก เสี่ยงเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเกลียวมรณะทางการเงิน หากไม่สามารถแก้ปัญหาต่อไปนี้ได้ภายใน 3 ปี ผลกระทบอาจลุกลามเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร รายการเจาะตลาดกับช่อง RETHINK จะเล่าให้ฟัง Ray Dalio นักลงทุนชื่อดังเจ้าของ Bridgewater Associates บริษัท hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยสินทรัพย์ภายใต้การบริหารมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้เขียนหนังสือขายดี Principle และ Changing World Order ได้ออกมาเตือนว่าสหรัฐจะเข้าสู่จุดวิกฤตทางการเงินอย่างเต็มที่ หากไม่สามารถลดการขาดดุลทางการคลังลงภายใน 3 ปี โดยณขณะนี้หนี้สาธารณะของสหรัฐสูงเกิน 36 ล้านล้านดอลลาร์ และอัตราการขาดดุลอยู่ที่ 7.5% ของ GDP ซึ่งเป็นระดับที่อันตรายในมุมมองของเขา หากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไป รัฐบาลอาจประสบปัญหาในการกู้เงิน เนื่องจากนักลงทุนอาจสูญเสียความเชื่อมั่นในพันธบัตรรัฐบาล ส่งผลให้ต้นทุนดอกเบี้ยสูงขึ้นจนเศรษฐกิจสหรัฐเสี่ยงเข้าสู่เกลียวมรณะทางการเงิน หรือ Debt Spiral Ray Dalio ชี้ว่าสหรัฐต้องลดการขาดดุลลงเหลือ 3% ของ GDP ทันที มิฉะนั้นจะเผชิญกับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ ที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนผ่านเงินเฟ้อ ค่าครองชีพที่พุ่งสูง และเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ตอนนี้ตลาดพันธบัตรสหรัฐมีความเสี่ยงพังทลายได้อย่างไร หากรัฐบาลยังคงขาดดุลสูง โดยไม่มีมาตรการลดหนี้ ตลาดพันธบัตรอาจเข้าสู่จุดวิกฤต เพราะที่ผ่านมารัฐบาลต้องกู้เงินจำนวนมหาศาลผ่านการออกพันธบัตร แต่เมื่อหนี้สะสมเพิ่มขึ้น นักลงทุนอาจเริ่มไม่มั่นใจในความสามารถของรัฐบาลในการชำระหนี้ทำให้พวกเขาอาจเรียกร้องอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้น หากอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรพุ่งสูงขึ้น จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อเศรษฐกิจ รัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นทำให้ภาระหนี้พอกพูน ขณะเดียวกันภาคธุรกิจและประชาชนจะต้องเผชิญกับต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้น ส่งผลให้การลงทุนและการใช้จ่ายลดลง สุดท้ายหากนักลงทุนพันธบัตรขาดความเชื่อมั่นและเทขาย อาจทำให้ตลาดพันธบัตรเข้าสู่ภาวะ bond sell-off ซึ่งจะเร่งให้เศรษฐกิจสหรัฐดิ่งลงสู่ภาวะถดถอย ทำไม Ray Dalio ถึงย้ำว่าต้องลดขาดดุลให้ได้ Ray Dalio ชี้ว่าเป้าหมายเร่งด่วนคือการลดขาดดุลเหลือ 3% ของ GDP เพื่อให้ระบบการเงินอยู่ในระดับที่จัดการได้ หากรัฐบาลยังใช้จ่ายเกินตัวหนี้ที่เพิ่มขึ้นจะกลายเป็นภาระหนักต่อเศรษฐกิจ ส่งผลให้ต้นทุนการกู้ยืมสูงขึ้น และกระทบต่อภาคธุรกิจและประชาชน แนวทางลดการขาดดุลมี2ทางหลักได้แก่ข้อ 1 ลดรายจ่ายภาครัฐ เช่นการตัดงบประมาณด้านสวัสดิการและโครงสร้างพื้นฐาน ข้อ 2 เพิ่มรายได้ผ่านการปฏิรูปภาษี เช่นขึ้นภาษีเงินได้และภาษีนิติบุคคล อย่างไรก็ตามมาตรการรัดเข็มขัดมักเผชิญกับแรงต่อต้านจากประชาชน เพราะอาจทำให้สวัสดิการถูกตัด ลดการลงทุนภาครัฐ และส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนและเศรษฐกิจ หากสหรัฐไม่ลดการขาดดุลทันเวลา ผลกระทบทางเศรษฐกิจจะรุนแรง โดยเฉพาะด้านเงินเฟ้อและค่าครองชีพ เพราะรัฐบาลอาจต้องพิมพ์เงินเพิ่มส่งผลให้ราคาสินค้าสูงขึ้น และเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ในขณะเดียวกัน ตลาดแรงงานอาจเผชิญภาวะว่างงานเพิ่มขึ้น เพราะธุรกิจต้องลดต้นทุนและชะลอการจ้างงาน หากรัฐบาลตัดสินใจใช้มาตรการรัดเข็มขัด ก็อาจนำไปสู่การตัดงบประมาณด้านสวัสดิการ สาธารณสุข และการศึกษา ซึ่งจะกระทบชนชั้นกลางและล่างมากที่สุด ประชาชนอาจเผชิญกับค่ารักษาพยาบาลและภาษีที่สูงขึ้น ในขณะที่การสนับสนุนจากภาครัฐลดลง ทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมแย่ลง รัฐบาลสหรัฐมีทางเลือกอะไรบ้างในการหลีกเลี่ยงวิกฤต รัฐบาลสหรัฐมีทางเลือกหลัก2ทางในการควบคุมหนี้ ได้แก่ข้อ 1 การขึ้นภาษี การเพิ่มภาษีเงินได้ และภาษีนิติบุคคลเพื่อเพิ่มรายได้เข้ารัฐ แม้ว่าจะช่วยลดการขาดดุลได้ แต่ก็อาจกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ข้อ 2 การลดรายจ่ายของรัฐบาลผ่านมาตรการรัดเข็มขัดทางการคลัง เช่น การลดงบประมาณด้านสวัสดิการและโครงสร้างพื้นฐาน วิธีนี้แม้ว่าจะช่วยลดหนี้ได้รวดเร็ว แต่ก็อาจทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว และสร้างแรงกดดันต่อประชาชน สหรัฐควรเรียนรู้จากประเทศที่เคยเผชิญวิกฤตหนี้ เช่นกรีซที่ล้มเหลวในการควบคุมหนี้จนต้องพึ่งพา IMF และเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก ในทางตรงกันข้ามเยอรมนีประสบความสำเร็จในการควบคุมหนี้ผ่านนโยบายสมดุลงบประมาณ ซึ่งสหรัฐอาจใช้เป็นต้นแบบในการบริหารการเงินของประเทศให้มั่นคงในระยะยาว ก็อาจเรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบาก Ray Dalio เตือนว่าสหรัฐเหลือเวลาเพียง 3 ปีในการลดการขาดดุลทางการคลัง มิฉะนั้นประเทศอาจเข้าสู่วิกฤตทางการเงิน หากรัฐบาลยังคงใช้จ่ายเกินตัว ตลาดพันธบัตรอาจพังทลาย นักลงทุนอาจสูญเสียความเชื่อมั่น และอัตราดอกเบี้ยอาจพุ่งสูงขึ้นจนส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชาชน การลดขาดดุลเหลือ 3% ของ GDP เป็นเป้าหมายสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะผ่านการเพิ่มภาษี หรือลดรายจ่ายของรัฐบาล แต่ไม่ว่าทางเลือกใด สหรัฐต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราครับ